ละครชีวิตรัก กระสือสายตอนที่สิบเอ็ด จากความเดิมตอนที่แล้ว สายยอมกินน้ำลายกระสือจากยายแมนทำให้ยายแมนได้จากไปอย่างสงบ และสายเองก็ตามแม่ชีไปปฏิบัติธรรม หญิงสาวนั่งสมาธิแล้วเกิดความง่วงงุนจึงหลับไปด้วยความเพลีย บนท้องฟ้าพระจันทร์ทอแสงขึ้นเต็มดวง หญิงสาวรู้สึกเย็นยะเยือกร้อนไปทั้งตัวโดยเฉพาะบริเวณลำคอ แม้ได้พยายามกัดฟันข่มความเจ็บแล้วแต่ก็ไม่อาจทนเสียงเรียกร้องได้ แล้วหัวกับไส้ก็หลุดออกจากตัวลอยละลิ้วไปที่บ้านพอดีกับที่ยุรนันท์กำลังตะโกนเรียก สาย สายคุณอยู่ไหนสาย กระสือสายตกใจมากจะลอยหนีแต่ยุรนันท์หันมาเห็นเข้าซะก่อน สาย คุณหมอนัน สายนี่คุณเป็นกระสือเหรอ ไม่จริงไม่จริงไม่ สายสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเหงื่อซึมเต็มหน้าที่แท้เธอก็ฝันไป แต่เป็นฝันที่ทำให้เธอกลัวจนตัวสั่นร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว ทำใจให้สงบก่อนสาย ความวอกแวกจะทำให้สมาธิของเราเสียไป แต่แม่ชีคะ หนูกลัวค่ะ กลัวเหลือเกิน อย่าหวั่นไหวอย่าวอกแวก จำเอาไว้มารไม่มีบารมีไม่เกิดนั่งสมาธิต่อไปอย่าหวั่นไหว ยุรนันท์ยังคงตามหาสายไม่หยุด เขาคิดว่าเรื่องกระสือช่างเป็นเรื่องที่เหลวไหลที่สุด ยุคนี้สมัยนี้แล้วเรื่องกระสือมันเป็นไปไม่ได้เลย ผู้ใหญ่ครับสายกลับมาแล้วหรือยัง เอ๊ะไม่เห็นนะแต่ได้ข่าวแว่วๆว่านางหนูสายไปกับแม่ชีไปนั่งกรรมฐานวิปัสสนาอะไรของเขาก็ไม่รู้มีคนเข้าป่าไปหาของป่าแล้วเจอเข้านะ จริงหรือครับ ยุรนันท์โล่งใจที่ได้ข่าวคราวของหญิงคนรักบ้างแต่เขาก็ยังอยากให้สายกลับมาใช้ชีวิตตามปกติและกลับมาแต่งงานกับเขา ทางด้านเมนี่มาหายุรนันท์ที่บ้านพอรู้มาว่าเขาไปที่หมู่บ้านของสายเธอก็โมโหหนักมากรีบร้อนตามมาหายุรนันท์ถึงที่ เห็นทีว่าเธอจะต้องเอายาของหมอก้อนออกมาใช้เสียแล้ว นั้น นันคะ อยู่นี่เอง เมนี่ตามหาตั้งนานแน่ คุณมาได้ยังไงอะเมนี่ เมนี่ก็รู้จักคนใช้บ้านคุณนะสิคะ ว่าคุณมาที่นี่ คุณจะมาทำไมอีกล่ะคะ มาทำไม ผมก็มาหาสาย คุณก็รู้นี่ ว่าผมจะแต่งงานกับสาย แต่ง ทั้งที่นางสายมันเป็นกระสือนะหรือคะ ผมบอกแล้วไงว่าสายไม่ใช่กระสือ ถ้าไม่ใช่ แล้วมันจะหนีหน้าไปทำไมล่ะคะ <laughs> มันคงอับอายผู้คน ชาติก่อนคงทำกรรมเอาไว้มาก ชาตินี้ถึงได้กลายมาเป็นกระสือ หน้าขยะแขยง หยุดนะ เมนี่ ถ้าว่าสายอีกคำเดียว เราขาดกัน นี่ คุณ คุณเห็นนางกระสือนั้นดีกว่าเมนี่เหรอคะ ใช่ เพราะว่าสายเป็นผู้หญิงที่ผมรัก หน่อย เมนี่เจ็บใจและตัดสินใจแล้วว่าเธอจะใช้ยาเสน่ห์ของหมอก้อนกับยูรนันท์ เมนี่มาพักที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านตามเคย หญิงสาวเอาตุ๊กตาปั้นของหมอก้อนใส่ไว้ใต้หมอนห้องยูรนันท์แล้วพึมพำสวดมนต์ โอมกาลีกาลิกี ตัวเป็นของกูกายเป็นของกูเสพสมเพียงกูเป็นของกูคนเดียวณบัดนี้ ยูรนันท์ที่กำลังตามหาสายอยู่เขาปวดหัวรู้สึกหลอนลุ่มแล้วหน้าของเมนี่ก็ลอยไปลอยมาอยู่ในหัวเขาสลัดอย่างไรก็ไม่หลุด โอมกาลิกาลิลีตัวเป็นของกูกายเป็นของกูเสพสมเพียงกูเป็นของกูคนเดียวกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะยูรนันท์กลับมาหาฉันกลับมาหาเมนี่ อะไรเนี่ยโอ๊ย ทำไม ทำไมเราถึงได้คิดถึงเมนี่ขนาดนี้ เมนี่ นันคะกลับมาหาเมนี่นะคะนะคะนัน เมนี่ผมคิดถึงคุณผมจะกลับไปหาคุณเดี๋ยวนี้ แล้วยูรนันก็เดินตามเสียงเรียกร้องของเมนี่ หญิงสาวยิ้มร้ายตอนนี้ก็เหลือแค่ทำยังไงให้เขายอมกินน้ำที่เธอเอามาให้ ทางด้านซ้ายที่กำลังนั่งวิปัสสนาอยู่เธอเห็นภาพยุรนันท์กำลังจะโดนเสน่ห์ของหมอก้อนเข้าครอบงำ คุณนันโธ่ ทำใจให้สงบเถอะนั่งภาวนาต่อ ไม่ได้นะคะไม่ได้หมอนันกำลังตกอยู่ในอันตรายสายยอมไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะถ้าหนูไปการภาวนาทั้งหมดที่ทำมาจะไม่ได้ผลจำเอาไว้นะ สายยอมให้คนที่ตัวเองรักตกอยู่ในอำนาจมนต์ดำไม่ได้หรอกค่ะ การถูกเสน่ห์มันอันตราย สายต้องไปช่วยเขา สายว่าแล้วก็วิ่งหนีออกไป แม่ชีได้แต่ถอนหายใจ รู้สึกเป็นห่วงสายแต่ก็ช่วยอะไรไม่มากไปกว่านี้ได้แล้ว เมนี่ ผมคิดถึงคุณ ผมมาหาคุณแล้ว มาแล้วเหรอคะนั่น มาเหนื่อยๆมากินน้ำก่อนนะคะ เมนี่รินน้ำเอาไว้ให้คุณเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ไม่เป็นไร ผมไม่หิว ไม่หิวก็กินสักหน่อยสิคะ นะ หรือว่าคุณรังเกียจเมนี่ เปล่านะ จ้ะจ้ะดื่มก็ดื่ม อย่านะ อย่านะคะหมอนัน สาย นางสาย สายหันมามองเมนี่อย่างโกรธจัด แล้วชี้หน้า คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณเมนี่ อะไรของเธอ มาถึงก็มาเอะอะโวยวาย บ้าจริงๆ ประสาทหรือเปล่า คุณคิดจะทำเสน่ห์หมอนัน ดีนะ ที่ฉันมาช่วยทัน พูดอะไรของเธอ อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ หลักฐานอะไรก็ไม่มี ถ้าฉันมาไม่ทัน หมอนันก็ติดกับคุณไปแล้ว หมอนัน คุณเป็นอะไรไหมคะ ผมไม่เป็นอะไร สาย ผมดีใจที่คุณกลับมา หายไปไหนมา สายไปวิปัสสนากับแม่ชีค่ะ ผมเป็นห่วงคุณมากรู้ไหม ไปไหนก็น่าจะบอกกันก่อน สายก็คิดถึงคุณมากค่ะ สายจะอยู่กับคุณ ไม่ไปไหนแล้ว จริงเหรอ สาย จริงสิคะ ทั้งคู่คุยกันด้วยความคิดถึง เมนี่กรีดลั่น เพราะตัวเองเหมือนเป็นอากาศที่ไม่มีใครสนใจ หืยฝากไว้ก่อนนะนางสาย ละครเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอก จบไปแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องกระสือสายตอนที่สิบเอ็ดค่ะ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะจบกันแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง ในเมื่อสายไม่ได้ไปวิปัสสนาต่อแล้วจะกลายเป็นกระสือหรือเปล่า แล้วการที่น้องๆคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เมนี่เป็นกระสือ เมนี่จะได้เป็นกระสือสมใจไหม อย่าลืมดันโพสต์นี้ขึ้นเยอะๆนะคะ แล้วพี่ตั๊กจะแต่งให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า